นักเรียนมาดูเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปที่ครูจะสอนนะคะ คือการโอนกลับรายการนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ นะคะ มาดูความหมายของการโอนกลับรายการก่อนนะคะ การโอนกลับรายการนะคะ คือการนำรายการปรับปรุง นะคะ ไว้คือการนำรายการที่ปรับปรุงไว้ณวันสิ้นงวดบัญชี ปรับปรุงไว้ณวันสิ้นงวดบัญชีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ มาบันทึก มาบันทึกสลับด้านกันณวันต้นงวด บัญชีใหม่ ณวันต้นงวดบัญชีใหม่ สมมุติสิ้นงวดบัญชีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ต้นงวดบัญชีใหม่ สมมุติ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สี่เจ็ด นะคะต้นงวดบัญชีใหม่ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมปี สี่แปด นะคะ เรียกว่าวันต้นงวดบัญชีนะคะ เพื่อทำให้การบันทึกบัญชีในงวดบัญชีใหม่สะดวกและลดการผิดพลาดนะคะ รายการปรับปรุงณวันที่ณวันสิ้นงวดบัญชีที่ต้องนำมาบันทึกโอนกลับที่ต้องนำมาบันทึกโอนกลับจะมีอยู่ด้วยกันนะคะ สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ ประเภทที่สองคือรายได้ค้างรับ ประเภทที่สามคือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า เฉพาะกรณีที่เราบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายณวันที่เราจ่ายเงิน นะคะ แล้วก็รายได้รับล่วงหน้า เฉพาะที่เราบันทึกไว้เป็นรายได้ณวันที่เราได้รับรายได้ เพราะฉะนั้นรายการโอนกลับบัญชีก็จะมีด้วยกันสี่ประเภทนะคะ ทีนี้นักเรียนดูตัวอย่าง นะคะ ดูตัวอย่างโจทย์ตัวอย่างตัวอย่างโจทย์ ตัวอย่างที่ห้านะคะ เมื่อวันสิ้นงวดบัญชีปี สี่เจ็ด กิจการมีรายการค้าที่ต้องปรับปรุงอยู่ด้วยกันสี่รายการ คือค่าไฟฟ้าค้างจ่าย รายได้ค้างรับ แล้วก็มีรายได้ อันนี้คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ แล้วรายการที่สี่คือรายได้รับล่วงหน้านะคะ เขาปรับปรุงรายการไว้ให้ดูตรงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ เขาปรับปรุงให้ดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด อันนี้คือการปรับปรุงรายการที่หนึ่ง เดบิตค่าไฟฟ้า สี่พันสองร้อย บาท เครดิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย สี่พันสองร้อย บาท อันนี้คือรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง เดบิตค่า รายได้ค่าเช่าค้างรับ เครดิตรายได้ค่าเช่า หกพัน บาทนะคะ รายการที่สาม เดบิตค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า เครดิตค่าโฆษณา สองพัน นะคะ แล้วรายการที่สี่ เดบิตดอกเบี้ยรับ เครดิตดอกเบี้ยค้างรับ สี่ร้อย อันนี้คือรายการปรับปรุงณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สี่เจ็ด นะคะ เราก็จะมาโอนกลับรายการอยู่ตรงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ นักเรียนดูหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คือการบันทึกรายบัญชีณวันที่หนึ่งมกราคมปี สี่แปด ก็เขียนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มกราคม นะคะ วันที่หนึ่ง แล้วก็เขียนรายการที่หนึ่ง อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่ง เดบิตค่าไฟฟ้าจ่ายล่วงหน้า ขอโทษ เดบิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย เครดิตค่าไฟฟ้าเท่ากับ สี่พันสองร้อย บาท ก็คือเอารายการของหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด มาโอนกลับสลับที่บัญชีกัน นักเรียนดูสลับที่บัญชีกันนะคะ นะคะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย นะคะ นี่คือรายการที่หนึ่ง นะคะ นี่เดบิตค่าไฟฟ้า เครดิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย เราก็มาเดบิตค่าไฟฟ้าค้างจ่าย แล้วก็เครดิตค่าไฟฟ้าสลับที่กันโอนกลับนะคะ ก็โอนกลับทั้งสี่รายการนะคะ โอนกลับทั้งสี่รายการ ในวันต้นงวดบัญชีปี สี่แปด คือวันที่หนึ่งมกราคมปี สี่แปด อันนี้รายการที่หนึ่ง รายการที่สองก็เดบิตรายได้ค่าเช่า เครดิตรายได้ค่าเช่าค้างรับ ลงตรงกันข้ามกับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ อันนี้รายการที่สาม เดบิตค่าโฆษณา เครดิตค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า รายการที่สี่ เดบิตดอกเบี้ยรับล่วงหน้า และเครดิตดอกเบี้ยรับ อันนี้คือรายการโอนกลับบัญชีจะง่ายค่ะ อยู่ที่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาวันสิ้นปีปรับปรุงไว้อย่างไร ก็ลงตรงกันข้าม ลงตัวเลข ตัวเลขอะไรก็ใช้ตัวเลขเดิมนะคะ เพียงแต่ชื่อบัญชีสลับด้านกันจากเดบิตเป็นเครดิตจากเครดิตเป็นเดบิตนะคะ อันนี้ก็คือการโอนกลับรายการค่ะ